สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห เอาจริงนะ สนุกเว้ย ใคร setting เอ ดี เอ เอ เอส ต่างๆ มี hard key ไว้หน่อยก็ดี ใช้คำว่า happy ได้เลยนะ เอาจริงในการใช้งานทั่วไปในการขับขี่สมรรถนะซึ่งไม่แปลกใจที่ byd Dolphin รุ่น Standard จะได้รับความนิยมอย่างมาก ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันกับ byd Dolphin Standard Range ครับ นี่คือรุ่นเริ่มต้น Hatchback ev ของ byd รุ่นล่าสุด ในคลิปนี้เราจะพามาดูความแตกต่างกันว่าในรุ่น Standard Range นั้นมีอะไรที่หายไปจากตัว Extended บ้าง และการขับขี่จะแตกต่างกันมากแค่ไหน คลิปนี้เราพาไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างของ Dolphin ในรุ่น Standard Range นะครับ เรามาพูดในเรื่องของการลองขับ ซึ่งรวบรัดเลย สเปคของตัว Dolphin Standard Range นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ขับเคลื่อนล้อหน้า พละกำลังจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว ซึ่งเป็นแบบ blade battery นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มตัวนี้ถูกสร้างบนพื้นฐาน e-platform สามจุดศูนย์ นั่นเอง ในแง่ของการชาร์จเนี่ยระยะทาง ถ้าชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คันนี้จะสามารถวิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร บวกลบนิดหน่อยนะครับ ส่วนการชาร์จไฟเนี่ย ถ้าเป็น เอ ซี หรือกระแสไฟสลับเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็น ดี ซี คันนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หกสิบ กิโลวัตต์นั่นเอง ก็นี่คือสเปคแบบเบื้องต้นใน byd Dolphin รุ่น Standard Range นะครับ ก็เราได้มาขับเต็มๆละ ได้เวลาลองให้ทุกท่านได้เห็นถึงสมรรถนะกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราใช้โหมด normal นะครับในการขับนะว่าการขับขี่จริงเป็นอย่างไรปะลองดูกัน สาม สอง หนึ่ง ไป จังหวะออกตัวก็นุ่มนวลนะครับ แต่พอไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มแบบไหลเรื่อยๆ มีแบบว่าหนืดๆช่วงประมาณ แปดสิบ นิดนึงนะครับ ตอนนี้ถึงร้อยละ เราลองเข้าสักร้อยหนึ่งดู สาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้ มันนุ่ม มันโยน แต่ตูดออกเล็กๆ ถ้าเข้าแรงนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเราลอง lane change ดูนะ โอ้ โอ้โห โห เอาจริงนะ สนุกเว้ย ความแบบตูดไหลหน่อยๆเนี่ย มันน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของช่วงล่าง torsion beam เลยก็ว่าได้ มัน feeling เหมือนขับรถแบบ รถแนวแบบตุดตัดที่แบบว่าให้ท้ายออกสนุกสนุกอ่ะ เอ้ย อันเนี้ยชอบพูดถึงสมรรถนะกันก่อนเลย ในตัว byd Dolphin รุ่น Standard Range เนี่ย เก้าสิบห้า แรงม้า ถามว่าแรงไหม ผมใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้อืด เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในตัว Standard Range เนี่ยมันอาจจะเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไป หรือคนที่ไม่ได้วิ่งทางไกลมาก วิ่งในเมืองซะส่วนใหญ่ ตรงเนี้ยจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ในด้านของขุมพลังต่างๆเนี่ยการรีดกำลังถือว่าสมตัวนะครับ อาจจะขาดความแซ่บนะครับ ถ้าเทียบกับ Extended Range ที่เราได้มีโอกาสขับเมื่อตอนทริปที่พัทยานะครับ ตอนนั้นเนี่ย โอ้โห Extended นี่ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันออกตัวทีนี่ล้อฟรีกระจุยเลย แน่นอนถ้าพูดถึง ศูนย์ถึงร้อย และ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย จากที่เราลองจับเวลากันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ในโหมด normal เนี่ย จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด วินาทีโดยประมาณนะครับ เราขึ้นข้อความไว้ให้ละ ส่วน แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะอยู่ประมาณ เก้าจุดสาม วินาที มันจะอยู่ประมาณ range ประมาณนี้เลย แน่นอนมันต่างจาก extended เยอะ extended เนี่ย ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ไม่ถึง สิบ วิด้วยซ้ำ ก็มีประมาณ แปด ปลายๆ เก้า วิต้นๆ ส่วน แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ หก วิโดยประมาณนะครับ ก็ต่างกันชัดเจน ขุมพลังหายไปแทบจะเกินครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถามว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสในแง่ของการใช้งานแบบ เรียกว่าพละกำลังที่มหาศาลเนี่ย อันเนี้ยก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความเร็วความแรง ก็ไปที่ Extended จะลงตัวกว่า ในส่วนอัตราการกินไฟ ในรอบนี้เนี่ย byd Dolphin เราลองสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือมาตรฐานปกติของ Carsideteam เลย วิ่งในระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ในความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำอัตราการกินไฟได้ ห้าจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาว และอีกแบบหนึ่งก็คือการจับตั้งแต่วันรับรถมาจนถึงวันเติมไฟกลับ ก็คือช่วงวันที่เรา test อัตราการกินไฟนั่นแหละ ก็ใช้งานจริงๆไม่ได้มีกระทืบนะครับ ก็หลักๆก็ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ระยะทางที่เราจับมาเนี่ยจนถึงวันที่เรามาเติมไฟเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดจุดหก กิโลเมตรนะครับ เติมไฟกลับไปก็ สามสิบสี่จุดสี่เจ็ด กิโลวัตต์อาว เคาะเครื่องคิดเลขออกมา ตัวเลขก็จะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้าสี่ กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาว อันเนี้ยเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆ และเราเติมเนี่ยเราใช้ไฟ ดี ซี นะครับ แต่ก็ถือว่าตัวเนี้ยเน้นในเรื่องของความ ประหยัดไฟนะครับ การใช้พลังงานก็ถือว่าทำได้โอเคนะ การจ่ายไฟในการชาร์จเนี่ย คันนี้ก็โอเค ผมในมุมส่วนตัวนะ ผมว่า Atto สาม เนี่ย จัดการในเรื่องของระบบชาร์จได้ลื่นไหลกว่านี้เล็กน้อยนะครับ คันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าด้วยอาจจะด้วยปริมาณแบต แต่ก็โดยรวมนะสำหรับ power train หรือขุมพลังของ Dolphin เนี่ย ชอบแล้วก็สมตัวของมัน ถ้าคุณอยากได้ความแรง ไป สองร้อยสี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณสบายๆ ใช้งานทั่วไป เก้าสิบห้า แรงม้าก็พอแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คงจะเป็นการขับขี่ที่คันนี้เนี่ยใช้แพลตฟอร์มโดยเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือ e platform สามจุดศูนย์ แต่ว่า น้ำหนักอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มอเตอร์ ก็ต่างกัน แต่ผมว่าการควบคุมต่างๆเนี่ย อย่างพวงมาลัยเนี่ย ถ้าเราเทียบกับ Extended เนี่ยก็เหมือนกันนะ คือถ้าวิ่งไกลๆเนี่ย ไอ้ความหนืดมันก็กำลังดี นะครับ และในขณะเดียวกันในความ ในการบังคับเลี้ยวเนี่ย สังเกตเลย การเลี้ยวเนี่ย ไวมาก แล้วก็จิกนะ คือผมว่าการขับขี่ของ Dolphin เนี่ย คุมง่าย คุมดี นะครับ แล้วก็ไวด้วย ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำได้ดีเลย ติดตรงเบรก เบรกเนี่ย ผมว่าคนที่มาขับครั้งแรกอาจจะต้องทำความคุ้นเคย ทั้งในแง่ของน้ำหนักและระบบการทำงาน ถ้าคุณแตะเหมือนแบบรถยนต์น้ำมัน อันเนี้ย ระบบจะ มีฟรีหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณกดลึกนิดนึงนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วเรากด กดลึกนิดนึงเนี่ย เบรกมันจะทำงานนะ ซึ่งระยะแป้นเนี่ยมันจะเหยียบลึกนิดนึง อันเนี้ยต้องอาศัยความคุ้นเคยนะครับ ทำความเข้าใจกับมันหน่อย ถึงจะสามารถคุมได้นะครับ แต่ว่าการทำงานของเบรกถามว่าเร็วไหม ก็เร็วนะ แล้วถ้าเกิดเรากระแทกเบรกแรงๆเนี่ย มันจะมีไฟฉุกเฉินทำงานให้ออโต้ ส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับ ด้านหลังคือส่วนที่แตกต่างจาก Extended นั่นก็คือ ในตัว Standard จะใช้เป็นช่วงล่างแบบ Torsion Beam นะครับ ซึ่งก็เป็นคานนั่นแหละ ถามว่า feeling ของการขับ คันนี้เป็นอย่างไร ส่วนตัวชอบ ชอบกว่า Extended ด้วยซ้ำ Extended เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับการมีผู้ใหญ่หรือคนที่ชอบนั่งเนี่ย โดยสารบ่อยนะครับ หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อน ซึ่งต้องการความนุ่มสบายในการเดินทาง ตรงนั้นเนี่ย Extended จะตอบโจทย์ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบการมุดการขับ Standard Range จะตอบโจทย์ ช่วงล่างเนี่ย อย่างที่เราเล่น Shoot and Chase ไปเนี่ย สังเกตได้เลยว่าเราหักแบบ แรงๆเนี่ยท้ายออกได้ ซึ่งมันเป็น feeling ที่คนชอบขับรถเนี่ยชอบ อ่าอย่างผมเนี่ยชอบขับรถเนี่ยโอ้โห happy เลย happy เลยจริงๆ ในขณะที่การขับขี่ในเส้นทางโค้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะเกาะถนนและไปเป็นก้อนเดียวกัน คือการคุมอาการเนี่ยหรือการ control เนี่ยค่อนข้างที่จะคุมง่ายกว่า แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้กังวลเลยแบบว่าโอ้อาการมันไปแบบไปนิ่งๆนะครับ จะแตกต่างจาก Extended ที่เวลาเราเข้าโค้งมันจะมีอาการแบบว่าดิ้นดิ้นดิ้นหน่อยๆ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสไตล์ในแง่ของช่วงล่างแล้วก็โครงสร้างของมันนะครับ แต่ถามว่า character ของทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันไหมคล้ายกัน คล้ายกันในที่นี้ก็คือว่ามันมีความนุ่มนวลเป็น base อยู่ละ แต่ระดับความนุ่มเนี่ยต่างกันชัดเจน คันนี้อาจจะไม่ได้นุ่มนวลที่สุดเมื่อเทียบกับ Extended ที่อันนั้นนุ่มติดย้วยไปเลยนะครับ แต่ในแง่ของการใช้งานทั่วไปคันนี้ก็สบายๆ เพียงพอแล้วจริงๆนะครับ การมุดกันอะไรคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ไวและคล่องตัวเสมือนกับว่าพอมันเป็นคานเนี่ยมันเหมือนมีอะไรปักแล้วเราสามารถหักปุ๊บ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 แล้วมันไปพร้อมกันได้ อันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นสำหรับตัวช่วงล่าง ส่วนการซับแรงสะเทือนคันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ Extended คือมันจะติดนุ่มนะครับ จะติดนุ่มนวลเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังในแง่ของความสปอร์ตเนี่ยก็อาจจะผิดหวัง แต่ถ้าว่ากันในแง่ของการใช้งานทั่วๆไป ซื้อไปจ่ายกับข้าว ซื้อใช้งานไปกับออฟฟิศอะไรพวกเนี้ยใช้งานในชีวิตประจำวันคันนี้พอดีเลย ถือว่าผมค่อนข้าง happy ใช้คำว่า happy ได้เลยนะ เอาจริงในการใช้งานทั่วไปในการขับขี่สมรรถนะซึ่งไม่แปลกใจที่ byd Dolphin รุ่น Standard จะได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในบนท้องถนนเนี่ยต้องต้องยอมรับเลยนะ เห็นรุ่น Standard เยอะกว่า Extended นะ เอาจริง Extended เนี่ยนานๆทีจะเห็น แต่ Standard Range นี่เยอะมากๆ แม้กระทั่งญาติผม เขาเพิ่งซื้อตัว Standard Range ไปนะครับ ซึ่งเขาก็ไปดูรีวิวที่อื่นนะครับผม <laughs> ไอรีวิวเราเพิ่งจะออกเนี่ย ถือว่าถ้าโดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะสำหรับ byd Dolphin นะครับ
ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่างตัว Standard Range กับตัว Extended Range นะครับ จุดแรกที่คุณจะเห็นเลยนั่นก็คือสีภายนอกรถครับ ถ้าเป็นตัว Extended เนี่ยจะเป็น Two Tone แต่ถ้าเป็น Standard Range เนี่ยจะเป็นสีเดี่ยวเลยนะครับ ซึ่งใน Standard Range ก็จะมี สีภายนอกรถให้เลือกสี่สี แต่ความพิเศษนะครับของตัว BYD Dolphin ก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกสีไหนก็ตามแต่การตกแต่งภายในจะใช้คำว่าไปในธีมเดียวกับสีภายนอกรถด้วย เช่นเดียวกับตัว Extended ที่จะเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ว่า Extended จะไปแตกต่างตรงที่ว่าตัวลายล้อนะครับที่ในในบางสีเนี่ยลายล้อจะแมทช์กับสีตัวรถด้วยนะครับ อันนี้ที่เห็นได้ชัดนี่คือเป็นสีขาวนะครับ แต่จริงๆด้วยสายตาผมเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นสีครีม สีดูเป็นคัสตาร์ดหน่อยนะครับ แล้วเมื่อมาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าล้อก็จะแตกต่างกันด้วย ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ไซส์ยางเนี่ยก็คือ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ลายล้อเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นฝาครอบนะ อันนี้คือแม็กเลยนะ จะว่าไปแล้วเนี่ยลายล้อเนี่ยเมื่อมาดูนะคุณผู้ชม มันคล้ายกับรถกระบะอักษรย่อ N ยังไงไม่รู้นะครับ มันคล้ายจริงนะ อืม มันคล้ายมากๆ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Extended สักเท่าไหร่นะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ไฟท้าย แอล อี ดี มีสัญลักษณ์ Build Your Dreams นะครับ ป้าย BYD Dolphin นะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะครับ ด้านหน้าก็มีมาให้ มาดูภายในของตัว BYD Dolphin Standard Range กันบ้างนะครับ ความแตกต่างอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือธีมการตกแต่ง ซึ่งในตัว Standard Range เนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ มันจะเป็นแบบเดียวกับสีภายนอกรถนะครับ ซึ่งก็ไม่ว่าจะตรงคอนโซลหน้าเบาะหนังนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับภายนอกนะ แล้วก็ความแตกต่างอย่างต่อมาครับ นั่นก็คือ Wireless Charge ครับ หายไปนะครับ อย่างที่สอง ซันรูฟไม่มีนะครับ เป็นหลังคาทึบๆเลยนะครับ หลังคาแก้วไม่มีในคันนี้นะครับ นอกจากนี้เบาะนั่งนี่คือระบบแบบอัตโนมือครับ ถ้าเป็นตัว extended range เนี่ยจะได้เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นด้านคนขับอะหกทิศทาง ถ้าเป็นคนนั่งสี่ทิศทาง แต่ในตัว standard range นั้นจะเป็นปรับมือทั้งด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีระบบไฟฟ้าให้ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกับตัว extended เลยนะครับ จอต่างๆก็หมุนได้นะครับ อ่าเราต้องเอามือถือหลบ เพราะว่าการหมุนจอมันก็จะเล่นท่ายากเยอะนะครับ ใช้พื้นที่เยอะนะครับ กล้องรอบคันก็มีมาให้นะครับ ก็สามารถดูทั้งแบบปกติแล้วก็สามมิติได้นะฮะ ระบบ เอ ดี เอ เอส ก็มีมาให้ ยี่สิบ ระบบเช่นเดียวกันนะครับ หลักๆที่มีความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้สำหรับภายในรถนะครับ ส่วนใครอยากจะไปดูเบาะหลัง ย้อนไปดูในคลิป Extended Range ได้ เราพาไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวเองจะเล่นท่ายากเยอะขนาดนี้ทำไมนะ
จุดที่ประทับใจและจุดที่ขัดใจของตัว byd Dolphin เนี่ย ถ้าอย่างแรกนะ คืออัตราการกินไฟที่คันนี้เนี่ยใช้คำว่าประหยัดนะ ในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปไปจนถึงการทดสอบในเส้นทางที่เรากำหนดไว้คือ เก้าสิบ กิโลเมตร ก็เห็นผลชัดเจนว่ารถคันนี้ในแง่ของการจ่ายกำลังไฟลงล้อเนี่ยหรือการจัดการระบบต่างๆเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีนะ คือมันค่อนข้างที่จะประหยัดด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณมองว่า อยากได้รถไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้งานโดยที่ไม่ได้มองถึงว่าต้องมีครอบครัวที่บ้านหรืออะไรอย่างไร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณมีรถ คันอื่นอยู่แล้วอะครับ ไม่ว่าจะรถตู้รถใหญ่กว่านั้น รถเก๋งรถถังรถเบนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ byd Dolphin คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานแล้วมองว่า daily use เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ต้องไปทำงานไปเส้นทางประจำก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ อย่างที่สองเลย นั่นก็คือ เรื่องของการขับขี่ที่คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆ มันเป็นรถเล็กที่มีความคล่องตัวและขับสนุกแบบ ที่ว่า เราสามารถที่จะเล่นซนๆได้นะครับ หักแรง ดูดออกนะครับ หักเบาๆก็ไปทางก้อน มันเป็นจุดเด่นของรถทรงแฮชแบ็กที่ ความคล่องตัวของคันนี้สูงมากๆ ตำแหน่งการขับขี่ เฮ้ย ผมว่าเบาะคันนี้สบายกว่า Atto สาม มากๆ คือเบาะ Atto สาม เนี่ยมันเป็นทรงไข่แล้วมันไปบีบอีก มันก็เลยนั่งไม่สบาย พอมาเป็น Dolphin โอ้ สบายเลย ชอบมาก ส่วนที่ขัดใจและน่าจะเป็นจุดที่คุณจะต้องรับให้ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงจุดแก้ไขด้วยนะ อย่างแรกเลย ก็คือเบรก อย่างที่เราบอกไปว่าระยะการกดเนี่ยอาจจะแอบลึกไปหน่อย ส่วนนี้ ถ้า byd สามารถปรับปรุงได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดี แต่โอเค อาจจะด้วยในแง่ของเทคโนโลยีตอนนี้ที่มันอาจจะยัง ไม่สามารถทำได้ใกล้เคียงกับรถน้ำมันได้นะครับ คงอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อย่างที่สองเลยคือ นี่ เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้าหลายค่ายนะครับ แม้กระทั่งรถจีนหรือรถญี่ปุ่นเอง ไม่ได้มีอันเนี้ยมันก็จะมีปัญหาสำหรับคนตัวเล็กอ่าหรือแม้กระทั่งคนตัวใหญ่ ใหญ่กว่าผมก็มีแน่นอนปัญหานี้ อยากให้ติดตั้งเพิ่มนะครับ อย่างที่สามเลยก็คงจะเป็นเรื่องของทัศนวิสัยผมว่าอาจจะด้วยขนาดตัวรถแหละ คือมันมีไอ้เสาตรงเนี้ย แล้วเวลาเรามองเนี่ยมันอาจจะลำบากหน่อย นะครับ หรือแม้กระทั่งเราออกจากสมมติกลับรถอย่างเงี้ยอยู่ใต้ทางด่วนแล้วเราต้องมองอ่ะคือกลายเป็นว่าด้านหลังก็จะมีความทึบนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องของดีไซน์ละ นะครับ อย่างที่สี่จอหรืออะไรพวกในการใช้งานต่างๆ บางอย่างผมมองว่าถ้ามีคีย์ลัดนะครับ อย่างเช่นพวกระบบความปลอดภัย setting เอ ดี เอ เอส ต่างๆ มี hard key ไว้หน่อยก็ดี นะครับ อันเนี้ยมีเรื่องของ Air เรื่องของโหมดนะครับ แล้วก็มีการ ปรับ generative แล้วก็ ในเรื่องของเบรกในเรื่องของแอร์ซึ่งโอเคมันก็มันก็เป็นของที่จำเป็นอันนี้เราชื่นชมนะแต่ว่า เอ ดี เอ เอส เป็นส่วนที่ควรจะต้องมีปุ่มคีย์ลัดเพื่อที่จะสามารถกดหนึ่งปุ่มแล้วก็เข้าไปแก้ได้เลยไม่ใช่แบบว่าต้องมาออกจาก CarPlay เข้าตั้งค่าแล้วไปที่ เอ ดี เอ เอส คือ อันนั้นมันก็จะวุ่นวายมากๆส่วนเนี้ยอยากให้เพิ่มนะครับนอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คือถามว่าโดยส่วนตัวถ้าจะไปแก้ในเรื่องของช่วงล่างให้ลดความนุ่มไปกว่านี้อ่ะมันก็คงพูดลำบากเพราะแบบนี้ การใช้งานแต่ละคนแตกต่างกันมากๆนะครับแล้วตัวผมเองอาจจะมีสไตล์การขับหรือจริตของรถซึ่งมันอาจจะมีบางคันที่ถูกจริตมากแต่ผมเองอาจจะมีบางจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็ถือว่า ใน choice ในตลาดณเวลานี้เนี่ยสำหรับรถยนต์ อี วี ที่ กำลังเบ่งบานเลยแล้วก็มี ตัวเลือกให้เลือกเยอะมาก ก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมอาจจะต้องลองไปพิจารณากันดูนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือการเลือกซื้อรถไฟฟ้า บางคน ตั้งธงว่าเราจะซื้อรถไฟฟ้าด้วยเหตุผลก็คือในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายจากเดิมที่เราจะต้องจ่ายค่าน้ำมันกันเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็จะเหลือแค่ประมาณหลักร้อยนะครับในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าส่วนนี้ไม่ผิดนะที่คุณจะมองแบบนั้น แต่ว่าถ้าในแง่ของการใช้งานถามว่าถ้าจะใช้เป็นรถคันแรกเลยได้ไหม อันนี้อยู่ที่ความจำเป็นของแต่ละบ้านแต่ส่วนตัวอยากให้มีรถน้ำมันสักหนึ่งคันและรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งหรือถ้าบ้านคุณมีรถน้ำมันอยู่แล้วหนึ่งคัน และอยากมีรถ อี วี ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะตอนนี้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านอยากให้พิจารณาทั้งในแง่ของ การใช้งานไลฟ์สไตล์ที่เราใช้งานกันจริงจัง เราไปเส้นทางไหนบ้างนะครับเราวิ่งไกลแค่ไหนอันเนี้ยคือส่วนที่คุณจะต้องมา คิดกันละรถไฟฟ้าที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณกับคนที่บ้านเนี่ย คันไหนเหมาะกับกันดังนั้นไปลองขับด้วยตัวคุณเองและนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในคันต่อไปครับ